ค่ะ สวัสดีค่ะ เข้าสวนกับหญิงไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา ให้อาหารพืชผักสวนครัวนะคะ วันนี้พอดีมีไข่แตก ก็เลยจะเอามารดน้ำผักนะคะ มีไข่แตกใบหนึ่ง แล้วก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะ หุงข้าวเมื่อเช้า ก็จะมีน้ำดื่มชูกำลัง ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ก็จะมีผงชูรส นี่ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะผสมในน้ำซาวข้าวก่อน เราค่อยไปเทในน้ำนะคะ เตรียมน้ำไว้ เนี่ยค่ะ สองถังถังละสิบลิตร เตรียมน้ำไว้ยี่สิบลิตรค่ะ ก็จะเอาไข่เทลงไปในน้ำซาวข้าวเลยนะคะ น้ำซาวข้าวนี่มีมากมีน้อย ไม่เป็นไรนะคะ มีเยอะก็ใส่เยอะ มีน้อยก็ใส่น้อย ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ใช้น้ำเปล่าธรรมดา เดี๋ยวล้างไข่ก่อนนะ เสียดายแล้วก็เนี่ยค่ะ ใส่ผงชูรส ใส่ไปหนึ่งช้อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำดื่มชูกำลังไปหนึ่งฝา ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ ผักจะได้สดชื่นค่ะ มาได้แบบนี้แล้วนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ พอเสร็จแบบนี้แล้วเราก็เอามาเทใส่ถังนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างละครึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเติมน้ำอีกน้ำยังไม่ถึงสิบลิตร อุ้ย ขอโทษค่ะ <laughs> ซุ่มซ่าม เดี๋ยวล้างก่อน เสียดาย หยดมีค่านะคะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูผัก ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ อันนี้จากใบหยิกใบงอ ก็เริ่มแบบว่างอก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลดกันเลยนะคะ ลดราดลงไปเลย อันนี้ก็เริ่มมีแมงมากินแล้ว เมื่อเช้าลดไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ พวกนี้ปลูกใหม่นะคะนี่ เขากำลังเจริญเติบโต อันนี้เสียบยอดค่ะ ภูมิใจมากเลยอันนี้ สวยงาม ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปรดน้ำผักต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ